มาครับมาวันนี้ก็มาขอแกะกล่องก่อนนะครับ พอดีไม่ใช่อะไรจะเอาแกะกล่องไปรีวิวสินค้าใน Shopee นะครับเพื่อจะเอาแลกกับ coin ก็เลยอามาแกะเช็คสินค้าก่อนนะครับก่อนที่ผมจะไปเอารีวิวแยกอีกทีนะครับนะก็ขอไม่พูดอะไรมากแล้วกันครับเป็นการเปิดคลิปที่แบบเร่งรีบนิดนึง นะครับ สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผมวันๆของเด็กช่างนะครับวันนี้ก็จะมาทำการแกะกล่องเอ้ยไม่ได้แกะกล่องดิเพราะว่าผมแกะไปตั้งแต่ต้นคลิปแล้วนะครับก็จะมารีวิวเรื่องที่หลายๆคนก็น่าจะทราบกันดีแล้วน่าจะรู้จักกันดีนะครับและที่สำคัญนะครับผมก็ตามเรื่องนี้นะครับมาจากอนิเมะและรวมไปถึงเพลงด้วยนะครับเพลงประกอบเพลง โอ พี เพลง อี ดี คือเพราะทั้งสองเพลงเลยก็มาลองดูก็รู้สึกเลยเลยว่าผมพลาดมากๆที่ผมไม่ได้ตามมาตั้งแต่แรกๆนะครับก็คือในช่วงที่กระแสอนิเมะมันกำลังฉายเมื่อประมาณ สองสาม เดือนที่แล้วที่อนิเมะมันยังฉายอยู่อ่ะคือผมไม่ได้ตามเรื่องนี้เลยนะผมมัวแต่ไปตามพวกเรื่องเกิดชาตินี้ไอ้พวกอะไรนะไททันอะไรอย่างนี้มากกว่ามันก็เลยทำให้เออผมไม่ได้มีโอกาสได้มาพูดเมาส์มอยอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้เลยนะครับในช่วงนั้นนะอนิเมะนี่ถือว่าทำออกมาได้สนุกใช้ได้เลยนะครับเป็น love comedy ที่แบบผมรู้สึกว่ามันสมกับเป็น love comedy ครับคือแบบไม่เวอร์วังมากเกินไปนะครับกำลังแบบพอดีพอดีก็คือพัฒนาความสัมพันธ์กันไปเรื่อยๆแบบไม่ต้องพรวดพราดไม่ต้องพุ่งทะยานมากเกินไปนะครับแบบไปเรื่อยๆเรื่อยๆเออจนจบจนอะไรอย่างนี้เลยรู้สึกว่าอ่ะไม่ได้ละต้องมาตามเก็บได้แล้วนะครับแน่นอนว่าเรื่องนี้ก็คือเรื่อง Horimiya นะครับผมพูดไปยังนะ <laughs> ว่ามันคือเรื่อง Horimiya นะครับผมก็ได้ทำการสั่งมาเป็นแบบแพ็คเซตนะครับก็คือแบบรวมเซตไปเลยมันจะได้ลดราคาอะไรเรียบร้อยนะครับแบบไม่ต้องไปซื้อตามนายอินอะไรอย่างนี้ซึ่งแน่นอนว่านายอินก็มีนะครับแต่เพียงแค่มันอาจจะลดน้อยนิดนึงนะครับแน่นอนว่าผมไม่ได้สั่งแค่ Horimiya นะผมสั่งเรื่องอื่นมาด้วยนะครับเรื่องอะไรนั่นเลยเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดูวันนี้ก็จะเป็น Horimiya ที่หลายๆคนน่าจะทำการซื้อกันมาแล้วผมเชื่อว่าหลายๆคนก็น่าจะซื้อมาตามเก็บอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะว่ารูปแบบที่เขาได้ทำการมาลงให้ก็จะเป็นรูปแบบฉบับพิมพ์ใหม่นะครับถือว่าดีมากๆนะครับก็คือราคาสูงหน่อยแต่คุณภาพรูปเล่มนี่คือบางเบานะครับอ่านได้สะดวกจับถนัดมือนะครับเช่นเดียวกับดาบพิฆาตอสูรหรือว่ามหาเวทผนึกมารนะครับผมต้องย้ำอย่างนี้ก่อนนะครับว่าเรื่องแต่ละเรื่องเนี่ยการที่จะได้ทำเป็นรูปแบบพิมพ์ใหม่เนี่ยเรื่องนั้นมันจะต้องแบบมีความฮอตพอสมควรนะครับคือแบบต้องบูมมากๆในระดับที่แบบคนติดตามเยอะมากๆจนถึงขั้นที่ว่าขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์ขึ้นนิตยสารรายสัปดาห์อะไรอย่างเงี้ยหรือรวมไปถึงขึ้นบิล chart board ของอนิเมะหรือมังงะอะไรอย่างเงี้ยครับ รวมไปถึงเรื่องนี้นี่แหละครับที่มันก็เคยเป็นได้รับรางวัลอะไรสักอย่างนี่แหละเคยเคยเห็นอยู่ผ่านๆนะครับแล้วก็ได้รับความนิยมสูงสุดอันดับหนึ่งนะตอนนั้นนะมันก็เลยทำให้ไม่ต้องแปลกใจนะครับว่าทำไมสยามอินเตอร์เขาถึงต้องทำเป็นรูปแบบใหม่เช่นเดียวกับดาบพิฆาตอสูรหรือมหาเวทผนึกมารนะครับอ่าก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะที่เขาทำแบบนี้มามันก็จะทำให้แบบเราที่มาตามเก็บหลังๆก็ไม่ต้องไปเอาแบบพิมพ์เก่าอะไรแล้วนะครับเล่มแรกนะครับนี่ก็จะเป็นสาวมั่นกับนายมืดมนนะครับผมเชื่อนะครับว่าหลายๆคนก็คงน่าจะรู้จักกันดีนะครับพระเอกของเรากับนางเอกนะครับเพราะว่าเนี่ยแหละคือสองตัวละครหลักนะครับที่ดำเนินเนื้อเรื่องตั้งแต่ตอนแรกยันตอนจบนะครับ เดี๋ยวมันก็จะมีตัวละครอื่นๆที่แบบเราเป็นกองอวยนู่นนี่นั่นเดี๋ยวก็ค่อยว่ากันไปนะครับเดี๋ยวเรามาพูดถึงคู่พระนางกันก่อนนะครับด้วยความที่ว่าตัวละครนะครับมันเยอะนะครับผมเองก็จำชื่อได้ไม่หมดนะครับส่วนมากผมก็จำได้แค่ไอ้พระเอกกับนางเอกแล้วก็ตัวละครประกอบนิดๆหน่อยๆนะครับก็เลยปริ้นมันแบบเออรายชื่อมานะครับว่าชื่ออะไรกันบ้างนะฮะ อ่ะอันนี้นะครับก็จะเป็นอิซูมิมิยามุระนะครับก็จะเป็นสาวเอ้ยไม่ใช่สาวดิ <laughs> เป็นหนุ่มนะครับแบบแนวออกมืดมนนะครับคือแบบในโรงเรียนเนี่ยจะออกแนวแบบเงียบๆขรึมๆนะครับแบบไม่ค่อยสุงสิงกับใครไม่ค่อยมีเพื่อนนะครับแต่พอออกจากนอกโรงเรียนเท่านั้นแหละคือแบบโอ้โหใช้ชีวิตแบบ bad boy แบบ look โคตร cool อะไรเงี้ยแบบหืมโคตรเท่นะครับก็คือผมชอบในแบบความเป็นสองบุคลิกของพระเอกมากๆนะครับก็คือ <laughs> นะเท่ดีเท่ดีนะครับส่วนโฮริเนี่ยก็คือชื่อเกียวโกะโฮรินะครับก็คือเป็นสาวเป็นจะว่าไงดีสาวฮอตในรั้ววิไลรั้วโรงเรียนอะไรอย่างนี้นะครับอยู่โรงเรียนนี่แบบโอ้โหคนชอบคนตึมชอบแบบโฮริอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันเป็นสาวเก่งเรียนเก่งอะไรอย่างเงี้ยมั้งคือมีบุคลิกที่แตกต่างออกไปนะครับคือชอบแบบความซาดิสชอบ อะไรแปลกๆนะครับที่แบบคนไม่กล้าทำกันพออยู่โรงเรียนก็อีกแบบหนึ่งอะไรอย่างนี้นะแรกๆก็เรียนด้วยกันมาก่อนก็นั่นแหละได้มาบังเอิญเจอด้วยกันเพราะว่าน้องชายนะครับพอน้องชายของโฮริอ่าคือแบบแต่ละคนมีบุคลิกตรงกันข้ามอะที่เราแบบไม่เคยรู้นะครับมีความลับบางอย่างไอ้นี่ก็มีความลับบางอย่างมันก็เลยทำให้แบบเนื้อเรื่องเออมันทำให้เรารู้สึกว่าเป็น love comedy ที่น่าติดตามน่าค้นหาจริงๆนะเฮ้ยเนื้อเรื่องเขาจะดำเนินไปทางไหนอะไรแบบเนี้ยพัฒนาไปเรื่อยๆแบบไม่รีบไม่เร่งนะครับแบบอ่านั่นแหละค่อยๆสานสัมพันธ์กันไปอะไรประมาณนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นคู่ที่สองนะครับยูกิโยชิคาวะนะครับแล้วก็โทรุอิชิคาวะนะครับแน่นอนว่านามสกุลแม่งคล้ายกันที่หายเลยดีไม่ดีอาจจะเกิดมาเพื่อคู่กันก็ได้นะครับก็อันนี้ก็จะเป็นเพื่อนนางเอกนะครับจะออกแนวทาเลนทาเลนหน่อยนะครับแต่ในลึกๆแล้วก็คือแบบมีความอ่อนโยนจริงใจอยู่นิดนึงนะครับในเรื่องของความรักอะไรอย่างนี้ส่วนโทรุอิชิคาวะเนี่ยก็จะเป็นประมาณว่าเออเป็นเพื่อนกับพระเอกเป็นห่วงเป็นใยเพื่อนฝูงนะครับคือแบบเห็นเพื่อนนะเป็นอย่างนู้นอย่างนี้ก็รู้สึกไม่สบายใจคอยหนักใจเป็นที่ปรึกษาให้กับเพื่อนได้ตลอดเวลานะครับโดยเฉพาะพระเอกอะไรเงี้ยตอนแรกมันก็เออชอบไอ้โฮริเหมือนกันแต่เอาไปมามันก็ปล่อยวางให้ไอ้มิยามุระได้ไปอะไรอย่างนี้นะครับผมก็เป็นตัวละครที่ออกแบบมาได้ดูมีมิติน่าติดตามเช่นเดียวกันนะครับสองคู่นี้ผมก็อวยเหมือนกันผมเองยังไม่ได้อ่านมังงะไงเพราะว่ามันก็ไม่รู้หรอกว่าใครลงล็อกใครอ่ะดูแต่อนิเมะมันก็จบแค่ตรงนั้นนะฮะอันนี้เล่มที่สามนะครับก็จะเป็นเกี่ยวกับพวกสภานักเรียนแล้วนะครับอันนี้ก็จะเป็นซากุระโคโนะนะครับนี่เป็นสาวแว่นนะครับที่มีความอ่อนโยนน่ารักแล้วก็แบบขี้อายนิดนึงนะครับส่วนอันนี้ก็จะเป็นประธานคาเครุเซนโกคุนะครับก็เป็นประธานที่แบบหน้านิ่งๆแต่ดูมีรัศมีความโหดอยู่เหมือนกันนะคือแบบดูดูดูแบบไม่ค่อยเต็มใจไม่ค่อยจริงใจอะไรเงี้ยความจริงใจหายมันก็จะพัฒนาสานสัมพันธ์กับพวกกลุ่มเพื่อนๆไปในอนาคตอะไรอย่างงี้นะครับแรกๆเราอาจจะดูแบบเหมือนโง่เฮงเป็นตัวร้ายหน่อยอะไรอย่างงี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นเรมิอายาซากินะครับก็จะเป็นแฟนของไอเซนโกคุเนี่ยแหละนะครับก็เป็นคนแบบทะเลนบ้องแบลแล้วก็เป็นสาวโก๊ะหน่อยก็คือแบบออกแนวแบ๊วๆอะครับโลกสดใสอะไรอย่างนี้ซึ่งผมเองก็ชอบตัวนี้นะแต่รู้สึกว่าน่ารำคาญไปนิดนึงนะครับข้องใจบ่อยนะครับข้องใจอะไรก็ไปแนะนำให้ไปดูอนิเมะอะไรนะครับคุณจะรู้เลยว่าตัวนี้เป็นตัวละครที่ค่อนข้างน่ารำคาญนิดนึงนะในตอนแรกๆนะแต่ก็ยังว่าไปหลังๆมามันจะสานความสัมพันธ์ดีขึ้นนะครับอันนี้ก็จะเป็นเล่มที่สี่นะครับก็จะเป็น โฮริแล้วก็คุณพ่อนะครับคุณพ่อเนี่ยผมจำชื่อไม่ได้นะผมไม่ได้ค่อยจำตัวนี้เท่าไหร่นะครับก็เป็นคนหนึ่งที่เป็นพ่อของโฮรินะครับก็ไม่ได้อยู่บ้านไม่ได้อะไรก็กลับมาเจอลูกสาวมีแฟนอะไรอย่างนี้ก็รู้สึกว้าวรู้สึกแบบก็ประมาณว่าโอ้ลูกฉันมีแฟนเหรือเนี่ยมิยามุระคุงอะไรอย่างนี้นะครับก็เป็นคนหนึ่งที่ถูกใจพระเอกนะครับก็จะเป็นมิยามุระคุงในรูปแบบที่เขาตัดผมแล้วก็ไม่ได้ใส่แว่นแล้วนะครับก็ถือว่าโอ้โหโคตรหล่อนะครับรัศมีความหล่อนี่มาแต่ไกลเลยนะครับส่วนอันนี้ชื่ออะไรผมจำไม่ได้นะครับมันไม่มี list ในรายชื่อนี่ไงนะผมก็เออเอาเป็นว่าเป็นเพื่อนพระเอกแล้วกันอีกแขนงหนึ่งที่นิสัยอาจจะดูเออง่ายๆเรียบง่ายชิวๆนะครับอันนี้ก็จะเป็นโฮริแล้วก็พระเอกนะครับแล้วก็รวมไปถึงอันนี้จะเป็นใครวะผมลืมชื่ออีกแล้วนะครับเดี๋ยวผมขึ้นเทคให้แล้วกันว่าผมชื่ออะไรนะครับเพราะว่ามันเยอะจริงๆเนี่ยถ้ามันไม่เยอะจริงผมไม่ปริ้นชื่อออกมาหรอกเพราะว่าผมจำได้ไม่หมดหรอกนะฮะ นะอันนี้ก็จะเป็นตัวละครหนึ่งที่ชอบโฮรินะครับเป็นแบบเป็นน้องรุ่นน้องของโฮริแล้วก็ชอบโฮริมากอยากให้โฮริมาแบบมาเอ็นดูมารักอะไรมาคนเดียวเนี่ยฮะมันก็เลยมักจะกัดกับไอ้มิยามุระตลอดนะครับส่วนเล่มเจ็ดนะครับก็จะเป็นอากาเนะยานากินะครับก็จะเป็นตัวละครที่โผล่มาระยะเวลาสั้นๆแต่ก็น่าจะมีบทบาทพอสมควรนะครับคือโผล่มาสารภาพรักกับเอ่อยูกิโยชิคาวะก็คือคนนี้นะครับนี่คนนี้คนนี้ นะสารภาพรักแต่ก็ไม่ติดนะครับเพราะว่าไอ้โทรุคุงมันก็หึงก็อะไรนิดนึงก่อนที่มันจะคบกันนะเนาะอันนี้ก็จะเป็นซุยอุระนะครับก็จะเป็นตัวละครที่แบบมาสร้างสีสันให้ในกลุ่มเพื่อนนะครับเป็นแบบมีความสุขอยู่คนเดียวนะครับคนอื่นเขาจริงจังเขาเครียดไอ้นี่มันเล่นแบบอะไรนะหัวเราะขำขันอยู่คนเดียวนะมีความสุขอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ก็ชอบนะเป็นตัวละครที่แบบสร้างสีสันได้ดีในเรื่องเลยนะครับตัวละครที่เขาได้ออกแบบมามันก็แบบนั่นแหละน่าติดตามทุกตัวนะครับก็ไม่มีคู่ไหนเลยที่ผมไม่เชียร์นะครับเขาให้มาลงล็อกคนไหนผมก็เชียร์คนนั้นแหละส่วนอันนี้นะครับก็จะเป็นโตเกียวรีเวนเจอร์นะครับไม่รู้เกี่ยวไหมแต่ไหนๆมันก็ติดคลิปมาแล้วก็รีวิวไปด้วยเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นโตเกียวรีเวนเจอร์เล่มสิบห้านะครับนี่นั่นแหละเล่มสิบหกก็จะมาเร็วๆนี้แล้วนะครับอ่ะก็สำหรับโตเกียวรีเวนเจอร์เนาะโตเกียวรีเวนเจอร์เล่มสิบสี่นะครับอ่ามามาต่อที่ Horimiya นะครับเล่มที่แปดอ่าจบจากอนิเมะไปแล้วเพราะว่าตัวละครพวกนี้ผมเองก็ไม่รู้จักแล้วนะครับหลังๆมานะฮะคู่พระนางนี่จะออกบ่อยนิดนึงก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับคือคู่นี้คนเชียร์เยอะสุดในเรื่องอยู่แล้วก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับว่าทำไมถึงเชื่อเรื่อง Horimiya นะครับก็คือไอ้โฮริเนี่ยก็จะมาจากนามสกุลของไอ้เกียวโกะนะครับแล้วก็จะมิยะนี่ก็จะมาจากนามสกุลของมิยามุระนะครับอ่านี่เล่มที่สิบก็จะเป็นคู่ของประธานละประธานเซนโกคุกับน้องเรมิของเรานะครับอ่าคู่นี้ก็เชียร์อยู่เหมือนกันนะครับถึงมันจะน่ารำคาญในตอนแรกๆก็ตามนะครับ อ่าส่วนคู่นี้ผมก็เชียร์เป็นรองของไอโฮริเหมือนกัน นะยูกิกับโทรุนะครับ เดี๋ยวผมก็จะตามอ่านหลังๆมาเนี่ยแหละนะครับคงไม่ไม่เร็วๆนี้หรอกอันนี้ก็จะเป็นคู่ที่ อืมไม่รู้สิคือในอนิเมะมันไม่ได้เปิดเผยความสัมพันธ์สองคนนี้ไงผมก็เลยไม่รู้ว่าเอ๊ะมันอาจจะลงล็อกที่สองคนนี้หรือเปล่าแต่ก็อ่ะถ้าในเมื่อมันเขาบังคับให้สองคนนี้ลงล็อกกันอ่ะผมก็เชียร์สองคู่นี้เหมือนกันเพราะว่าผมก็ชอบสาวแว่นกับไอ้คนนี้นะมันดูแบบง่ายๆกันดีเข้าหากันง่ายๆนะครับอันนี้ก็จะเป็นฝ่ายของซุยอุระแล้วนะครับก็จะเป็นฝ่ายของครอบครัวนะครับอันนี้ก็จะเป็นน้องสาวนะครับน้องสาวเด็ดมากนะของซุยนะผมก็ชอบเหมือนกันนี่โรลี่เลย อีกสักหน่อย เอฟ บี ไอ เข้าบุกบ้านกันแล้วเนี่ย จะเป็นเล่มสิบสี่เป็นเหล่าประธานนักเรียนที่มาทำท่าอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แล้วก็จะเป็นนี่สาวมืดมนอะไรอะไรว่าไปนะครับก็น่าจะเป็นแบบช่วง route สุดท้ายแล้วนะครับเท่าที่ผมจำไม่ผิดนะ Horimiya เนี่ยน่าจะจบที่เล่มสิบหกนะครับก็คือเล่มสิบหกเนี่ยมันมาเล่มสิบห้าแล้วเล่มหน้าก็จะน่าจะเป็นเล่มจบบริบูรณ์แล้วอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยอ่าโตเกียวรีเวนเจอร์นะครับดาเคนที่มาในรูปแบบของชุดลายพรางนะครับเฮ้ยผมรู้สึกว่าชอบแฟชั่นของโตเกียวรีเวนเจอร์มากเลยว่ะแก๊งโตมันนี่แบบนับวันยิ่งเฟี้ยวขึ้นไปทุกวันแล้วนะครับการแต่งตัวอะไรอย่างเงี้ยก็นั่นแหละนั่นแหละรอเล่มสิบหกนะครับน่าจะจบกันไปแล้วนะครับสำหรับ Horimiya นะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ควรค่าแก่การดูแก่การอ่านจริงๆนะครับผมก็แนะนำนะครับว่าใครที่อยากดูอนิเมะนะครับหรือใครที่เพิ่งดูเรื่อง Horimiya เนี่ยก็สามารถไปดูได้แบบถูกลิขสิทธิ์ที่แอปป๊อปนะครับหรือว่าอาจจะเป็นบิลลี่บิลลี่อ่ะก็สองแอปนี้น่าจะคุ้นเคยกันดีนะครับโฆษณาใน YouTube โคตรบ่อยนะครับก็จะมีพากย์ไทยแล้วนะครับแล้วก็ซับไทยนะครับสำหรับผมนะก็แนะนำซับไทยนั่นแหละมันดูนั่นสุดละดูเข้าถึงมากกว่านะครับซับไทยสำหรับผมพากย์ไทยมันยังไม่สุดเท่าไหร่นะครับแต่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องนึงนะครับแนว love comedy ที่แบบน้ำดีเลยก็ว่าได้นะครับคือแบบมันไม่ได้เวอร์วังอลังการอะไรมากมายนะมันค่อยๆทยอยความสัมพันธ์ไปเรื่อยๆอย่างที่ผมบอกไปนะครับคือมันมีหลายคู่ให้เราได้แบบเออติดตามกันว่าเออเราอาจจะชอบคนนี้คนนู้นคนนี้ให้คู่กันอะไรเงี้ยมันมีหลายคู่ให้เราได้อวยกันนะครับคือมันไม่ได้เป็นเน้นแนวแบบคู่พระนางไอ้พวกโฮริมิยามุระอะไรอย่างงี้มันก็ไม่ใช่นะครับก็จะมีคู่อื่นๆมาให้เราได้อาเชียร์ไปด้วยนะครับในความสัมพันธ์อะไรอย่างนี้นะครับมีทั้งตลกดราม่าซึ้งปนฮามีหมดนะครับครบรสเลยในเรื่องเดียว Horimiya นะครับเป็นแนวชีวิตประจำวันทั่วไปแนวรักใคร่ในรั้วโรงเรียนอะไรอย่างนี้ก็ คงไม่พลาดกันเนาะหลายๆคนก็น่าจะรู้จักกันแล้วเพราะว่าดังโคตรดังนะครับ Horimiya นี่ดังเชี่ยๆเลยนะครับผมไปทวิตเตอร์ก็เห็นไปเห็นไปดูในเว็บโดจินก็มี <laughs> ไปดูในแอปเมมแอปอะไรเงี้ยโหแบบคนกดไลค์เป็นหมื่นเป็นแสนอ่ะเออมันก็ถือว่านั่นแหละน่าจะประสบความสำเร็จแล้วสำหรับเรื่องนี้นะครับมันก็เลยไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมมันถึงได้เออมาทำเป็นรูปแบบพิมพ์ใหม่นะครับส่วนตัวผมเองก็คงให้คะแนนความสนุกที่ เก้าเต็มสิบเลยนะครับเป็น love comedy ที่แบบชัดเจนมีเอกลักษณ์มีสไตล์เฉพาะดีนะครับที่จริงเรื่องนี้มันก็แบบมีมานานละน่าจะ หกเจ็ด ปีได้แล้วมั้งถ้าจำไม่ผิดนะเพราะว่ามันเคยมีอนิเมะก่อนที่จะมาทำแบบเวอร์ชันใหม่อะไรอย่างนี้นะเป็นเวอร์ชันแบบ โอ วี เอ ส่วนเรื่องลายเส้นแล้วก็เรื่องงานภาพนี่ก็คือแบบใช้ได้นะครับเพราะว่าเป็นลายเส้นที่แบบมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวมีแขนงนามของมันนะครับเหมาะที่จะนำมาทำเป็นการ์ตูนแนว love comedy อยู่แล้วนะครับลายเส้นแบบนี้นะครับวาดตาออกมาได้แบบเออมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวเลยมันแบบไม่เหมือนเรื่องอื่นๆเลยนะสำหรับวันนี้นะครับวันๆของเด็กช่างเองก็คงต้องขอลากันไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าที่จะเป็นเรื่องอะไรก็ติดตามชมกันได้นะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ
きっと消えない、今日は言えない、元通りにはもうできない、あの頃に隠した本物はどこ、怒ってくれない、分かってくれない、思ってもまだ募ってしまうだけ。難しい匂歌が残る。きっと消えない、今日は言えない、元通りにはもうできない、あの頃に君を残したまま。